สูสีคู่คี่คือเธอ VS ฟ้าเพียงดิน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ถือเป็นละครข้ามจากสองช่องที่ขับเคี่ยวกันอยู่สูสีชนิดหายใจรดต้นคอกันมาตลอดสำหรับคือเธอจากช่องสามและฟ้าเพียงดินจากช่องวันสามสิบเอ็ดเริ่มจากฟ้าเพียงดินของเลดี้ปรางและฟิล์มธนภัทรที่ใกล้ลาจอเต็มทีแล้วทำเรตติ้งไป สามจุดสี่ ในขณะที่คือเธอของมาริโอเมาเลอร์และยายาอุรัสยาเรตติ้งเพิ่มทุกตอนโดยล่าสุดทำได้ สามจุดสอง